อ้าวแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผม อ้าววันนี้ก็จะมาอยู่กับ FIFA สองพันสิบเจ็ด ครับ ซึ่งเป็นมอดของ T T S F T S นะครับ สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นมอด สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ้าว น่าจะเข้าใจกันอยู่เนาะ อ้าว ก็เข้าไปเลยนะครับผม อ้าว ก็จะมีกันประมาณนี้นะครับ อ้าว ขอ ขอออก ขอ ขอออกก่อน ผมก็เล่นไปแล้วนะครับนิดนึง อ้าว ตัวเกมมันก็จะมีหน้าตากันแบบนี้นะครับผม อ้าว มันก็จะมีโหมดต่างๆนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม อ้าว มันก็จะมี ทีมต่างๆอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเป็นทีม สองพันสิบเจ็ด น่าจะล่าสุดนะครับผม อ่า ก็เข้าไปดู ดู อ้าว ซึ่งส่วนตัวเกมนี้ก็น่าจะเป็นมอดโกงเงินมาให้เลยนะครับผม อ้าว อ้าว อันการติดตั้งตัวเกมนี้จะเอาไว้ท้ายคลิปเลยนะครับผม อ่า กรุณาดูให้จบด้วยนะครับก่อน ถามอะไรครับผม อ่า ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ ใต้ล่างได้เลยนะครับ อ้าว ซึ่งก็เข้าไปดู การเล่นต่างๆนะครับผม ไม่ใช่ อ่า ก็การเล่น จะมี อ่า จะเอาเป็นทีมอะไรดี เอาเป็น บาซ่าแล้วกันผม ครับผม อ่า เราก็เข้าไป นี่ครับ ก็จะเป็นตัวแรกนะครับผม อ่า แล้วก็ จะเป็นบาซ่ากับทีม ที่ผมไม่รู้จักครับ ผมก็จะ เสื้อตัวนี้นะครับผม อ่า ก็จะมี กันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม อ้าว พี่ครับทำไมไม่มีเสียงอ้าว ก็ เปิดไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับผม เอา เอาตรงนี้ไม่ ไม่ติดครับผม เปิดได้ครับ อ้าว ก็ มีกันประมาณนี้ ก็ ลื่นเลยนะ ลื่นเลยทีเดียวนะครับผม ไม่ ไม่กระตุกครับผม อ้าว ภาพก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผม นะครับผม อ่า ตัวเกมนี้ก็รู้สึกจะ เล่นยากนิดนึงนะครับผม อ่า เข้าไปแล้วครับผม ซึ่งเราถูกยิงเข้านะครับผม อ้าวนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนการ ติดตั้งนะครับผมติดตั้งเกม FIFA สองพันสิบเจ็ด นะครับผมเอาก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่ อี เอฟ File Folder เลยนะครับ อ่า ก็เข้ามาที่ตรงเราดาวเรา ดาวน์โหลดมาไว้เลยนะครับผมอยู่ที่ ยู ซี Browser ดาวน์โหลดนะครับผมอ้าวผมผมก็จะอยู่กันประมาณตรงนี้นะครับ ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลด ไฟล์ตัวนี้ก็ผมก็จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เอาให้ทุกคนไปกดดาวเรา ไปกดโหลดมาเลยนะครับผมอ้าวก็ เมื่อโหลด ไฟล์ตัวนี้เสร็จก็ให้ทุกท่านอ้าวลบขอขอลบขอลบอันนี้ทิ้ง ก่อนครับผมอ้าวก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมให้ทุกท่าน กด แตกไฟล์ไปเลยนะครับผมอ้าวก็กดแตกไฟล์ไปเลย แตกไฟล์ไปเลยรอแป๊บครับให้แตกไฟล์เสร็จ อ้าวแล้วครับ เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จก็จะได้แฟ้มตัวนี้มานะครับผมอ้าวให้ทุกท่านกดเข้าไปเลยนะครับผมอ้าวจะมีแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับผม FIFA สองพันสิบเจ็ด ก็ให้ทุกคนกดติดตั้งไปเลยนะครับผมเอามาอะไรเนี่ย กด ก็กดคลิกไปติดตั้งเลยนะครับผมอ้าวใช้โปรแกรมติดตั้งครับผม ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับผมอ้าวก็กดกดติดตั้งไปเลยครับ ก็ผมติดตั้งแล้วก็ให้รอมันติดตั้งตั้งแป๊บครับผม อ้าวก็ให้มันติดตั้ง เสร็จแป๊บก่อนครับผม รอครับผมอ้าว ถ้ามันติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เรามาเข้ามาที่ โอ บี บี นะครับผมตรงนี้ครับผม ก็ กด กดย้ายกดย้ายไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้ท่านเข้ามาที่ท่านผู้ชมเข้ามาที่ ตรงที่การ์ดนะครับผมเข้ามาที่ Android โอ บี บี นะครับผม ให้ทุกท่านกดวางไปเลยนะครับผมอ่า ก็ผมวางแล้วก็ผมก็จะวางทับไปอีกนะครับผม อ่ากดวางทับไป อ่าก็เสร็จสิ้นนะครับผมอ่าก็เสร็จสิ้นไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็คลิกเข้าไปที่ Data นะครับผมกด ตัดนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่ Android เหมือนเดิมครับผมเข้ามาที่ Data ครับ กดวางอีกทีนะครับผมอ่าก็เขียนเขียนทับไปเลยครับผม อ้าวก็ให้ท่านเขียนทับไปเลย อ้าว ก็เมื่อเรา วางเสร็จเราก็เข้าเข้าไปที่ตัวเกมได้เลยนะครับผมอ้าวก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะครับผม อ้าวก็จะมีกันประมาณนี้นะครับผมอ้าวก็ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะมีกันเพียงคร่าวๆเท่านี้นะครับผมอ้าวก็ขอ ก็ ฝากกด subscribe แล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ เอาก็คลิปนี้ ขอจบเอาเป็นเท่านี้ก่อนนะครับผมอ่าโอเค โอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม